สวัสดีครับ KS สายดมนะเนี่ยที่ช่องในช่อง YouTube เดี๋ยววันนี้จะมา อัปเดต บอนสี แล้วก็ไหล ที่ผมมีนะครับ ว่ามันโตไปยังไงบ้างที่เวลาผ่านมา เดี๋ยวไล่ไปแบบ ใกล้ๆไปก่อนเลย อันนี้ออมลายกนกครับ ออมลายกนกดูลักษณะของมัน อันนี้ราคาอยู่ หลักร้อยครับ 300-400-500ครับ อันนี้มี2ต้นครับ อันนี้ของพี่ พฤศจิกายนครับ ก็ฝากสายฝากครับ ก็ อยู่นี่ครับ ก็เลี้ยงให้เดี๋ยวอีกไม่นานเดี๋ยวจะหั่นแล้วครับ อันนี้ ออมชมพูมิ้ว คอนฟิตี้ครับ ลักษณะนี้สวยครับ นี่ได้มาในราคา 800 ครับ ก็เนี่ยแตกยอดแล้วกำลังแตกยอดแล้ว อันนี้ตัวโปรดครับ ตัวโปรดผมเลย เดี๋ยวมาดูเนี่ย อันนี้ไหลชมพูครับ อันนี้ ชำยอดมา ตัดยอดมา อันนี้แตกมา2ยอดครับ จากที่ชำอันนี้ก็ไหลชมพูครับ แต่ว่ามันออกคล้ายๆพิงค์สเปซ อันนั้นก็ไหลชมพู อันนี้ก้ามกุ้งเขียวครับ อันนี้ขอน้องมา เดี๋ยวมาดูไฮไลท์นี่ ลายสวยด่างสวย ไหลเหลืองครับ นี่ไหลเหลืองด่าง นะครับ ดูลักษณะใบด่าง อันนี้ด่างสวยนะครับ อันนี้ด่างครับ ต้นนี้ถือว่า สวยมากเลยครับ อันนี้ล่อรากไว้เดี๋ยวหั่น อีก 4-5 วันหั่นแน่ใบตัวนี้กลางครับ ขยายทำจำนวนครับ ราคาก็อยู่ ตอนซื้อก็ 4-5 พันครับ นี่ก็ลงมานิดหน่อยครับ แต่ว่าสวยครับ สวยไปได้ครับ นี่มาดูที่ ไหลขาว ไหลขาวผมสวยครับ สวยมาก ก็รอรากเดี๋ยวหั่นเหมือนกันครับ เดี๋ยวใบนี้กลางเนี่ยใบนี้กำลังแตกยอด ก็นี้ช้ำหน่อยครับ ช้ำน้ำก็คือใส่ปุ๋ยไม่ควรใส่ปุ๋ยมากครับ พืชที่เป็นตระกูลด่าง มาดูนี่ โอ้โห อันนี้นานมากเลย พิงค์ จับชื่อไม่ได้ เดี๋ยวจำชื่อได้ก็มาว่ากัน อันนี้สหเดชะ สหเดชะ ก็ผ่าหัวมาก็ได้ 10-20 ต้นครับการผ่าหัวซื้อมาต้นแม่พันธุ์ก็500อันนี้ฮกหลง ฮกหลงผ่าหัวก็ต้นแม่พันธุ์ก็ประมาณ 400-500 ครับ นี่ผ่าหัวมาได้เป็น 10อันนี้ไม่รู้ตัวแพงอันนี้ล่อแร่ ล่อแร่ครับนี่ ก็ หูช้างด่างเหลือง นี่ด่างจัดด่างจัดล่อแร่นี้กำลังแทงยอดครับ ตัวแพงครับได้มา 28,000 ครับ แต่อาการไม่ หนักกว่าตอนที่ได้มา สหเดชะคะแนนชำไว้ 4 ต้นนะ อันนี้บอนสี เพชรเจ็ดสีครับ อันนี้ ไม่ได้อบโตช้าหน่อย ก็ได้มาราคา 3,500 ครับอันนี้ก็สูงกว่านั้นแล้วครับพอโตต้นมันโตขึ้นครับ นี่มาดู บอนกระดาษด่าง บอนกระดาษด่าง ขาวครับเนี่ย สวยครับต้นนี้ ด่างจัดโตช้า ตัวอีกต้นหนึ่งมาพร้อมกันโตกว่าแล้วครับเนี่ย ได้มาต้นละ 3,000 นี้ก็ปาไป 4-5,000 แล้วครับ มาดู ชายชน ชายชน นี้ราคาก็หลัก 4-5,000 แล้วครับ นี่ดู อันนี้ เลมอนลาม เลมอนลามก็ต้นโตแล้วก็ราคาหลักพันครับนี่ ต้นนี้ ไม่โตให้สักทีเลย นพเก้า นพเก้าได้มา 4,500 ตอนนี้ก็ 5-6,000 นะ ต้นเล็กๆนี่ก็คือพาหัวของฮกหลง ฝึกพาหัวเดี๋ยวต่อไปจะพาหัวตรงนี้ อันนี้ คล้ายขุมทองครับ ไม่ใช่สตรอเบอรี่แต่ว่าเป็นคล้ายขุมทองเป็นลูกไม้ครับ ก็สวยครับตรงนี้ นี้ขุมทอง ขุมทองเดี๋ยวถึงอายุเดี๋ยวได้พาหัวแน่นอนครับ นี่ใส่ใบสักแล้วก็ยางอินเดียนี่คือไม้ประดับก็ แนะนำจบไปแล้วครับ ก็ราคาพร้อม คุณลักษณะเป็นยังไง ถ้าใคร สนใจหรือว่าอยากเห็นตัวไหน ก็ แนะนำคอมเมนต์มาได้ครับ เดี๋ยวผมจะ มาถ่ายให้ดู เรื่อยๆต่อไปครับ ขอบคุณครับ